แฮปปี้ก็ไม่เห็นเขาเลย
เฮ้หอยเป็นไงมั่งอะ
เรากำลังตามหาปู่ของเฮอร์แมนอยู่อะ
เขาหน้าตายังไงอะ
คล้ายๆฉันนี่แหละแต่แค่มีเคราสีขาวแล้วก็รอยย่นเยอะแยะเต็มหมด
เออใช่คนที่ตามหาเอเลี่ยนที่ใส่หมวกหน้าตาแปลกๆหรือเปล่าอะ
ใช่เลยปู่ล่ะนายเห็นเขาเหรอ
เห็นอยู่นั่นไง อ่ะเฮียฮ่าฮ่าฮ่าหัวเฮีย
เห็นใจคนอื่นมั่งสิ
เห็นอะไรนะ
เห็นใจคนอื่นหมายความว่าการเข้าใจในสิ่งร้ายที่เกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วก็หวังว่าเราจะช่วยเขาดีขึ้นได้ยังไงล่ะ
ลาแล้วเธอเรียกคนที่เป็นตัวน่ารำคาญว่าไงอะเฮอร์แมนไงหัว
เอาละฉันต้องรีบหาเครื่องส่งมวลสารก่อนที่พวกเอเลี่ยนจะจับตัวใครไปอีก Agent X ไปไหนเนี่ยในเวลาที่ฉันต้องการเขาน่ะโอ้นั่นอะไรเนี่ย อ่านั่นไง
เออขอเชิญนะคะ
อ๋อเธอไม่ใช่ Agent X นี่
ไม่ใช่ค่ะนั่นคือลูกค้าค่ะฉันมิสซิสริมมีอะไรช่วยไหมคะ
ฉันกำลังตามหา Agent X อยู่นะ
อืม Agent X หรอ นั่นต้องเป็นส่วนผสมใหม่ที่เขาใช้ใส่ในแชมพูแน่เลยฉันว่าฉันมีนะ
ด้วย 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 โอ้หมวกป้องกันเอเลี่ยนของฉัน
โอ้โหของเน่าๆอย่างนี้มันไม่ดีต่อหนังศีรษะนะคะแต่แชมพูจะช่วยรักษาหนังศีรษะคุณค่ะ
แล้วมันช่วยป้องกันรังสีดูดความคิดจากเอเลี่ยนได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ค่ะมันป้องกันรังแคได้นะคะ
อืม
ฮัลโหลชริมเดซารอนค่ะ
อืม
จินนี่เซ็งเหรอ อยากตัดผมเหรอ อืมเขาอยู่ที่นี่แหละ ได้เลยเดี๋ยวฉันจะรั้งเขาไว้ก่อนรีบมานะ
เฮ้ย
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องให้ปู่เป่าผมนิดนึงนะคะ
โอ้โหนี่แหละที่ฉันต้องการ หมวกป้องกันการล้างสมองรุ่นใหม่
โอ้ยอย่าเพิ่งลุกค่ะอย่าเพิ่งลุกนั่งลงก่อนปู่ต้องอยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะมา เออไม่มีอะไรค่ะ
ใครจะมาเหรอ
เออไม่มีอะไรค่ะไม่มีใครมาจับคุณทั้งสิ้น
เอเลี่ยนเหรอจะมาจับตัวฉันด้วยเครื่องย้ายมวลสารใช่ไหม ไป
กรรมกรค่ะกรรมกรอุ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
รีบไป
ฮะ
โอ๊ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เขาเพิ่งออกไปอ่ะบ่นเกี่ยวกับเรื่องทำลายเครื่องย้ายมวลสารอะไรเนี่ยแหละ
เครื่องย้ายมวลสารต้องรีบโทรบอกเฮอร์แมนแล้วล่ะ
คุณปู่ครับ ฮัลโหล
เฮอร์แมนนี่ฉันเองคอนนี่ปู่ของเธอไปที่ร้านของมิสซิสพิมแล้วพูดเรื่องทำลายเครื่องย้ายมวลสารอะไรนี่ล่ะ
เครื่องย้ายมวลสารเหรอกับดักปูเขาต้องคิดว่าตอนนี้เขาอยู่ในอดีตและต้องกลับไปทำภารกิจให้สำเร็จอย่างแน่นอนเลยปู่
ในป่าสาหร่ายมันมีกับดักปูที่ถูกทิ้งไว้นี่
ใช่แล้วปู่ต้องกำลังไปที่นั่นแน่ๆเลยอะเชลดอนกับฉันจะไปเจอที่นั่นนะ
ฉันต้องรีบไปให้ถึงเครื่องย้ายมวลสารก่อนที่พวกมันจะเห็นเรา เฮ้ย
เปล่าโม
นายรู้ชื่อฉันได้ยังไง ฉันไม่รู้จักนาย
ลูกสะใภ้ของคุณกำลังตามหาคุณอยู่ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณกลับบ้านเอง
เธอจะไม่พาฉันไปไหนทั้งนั้นถ้าฉันยังไม่แน่ใจว่าพวกเอเลี่ยนกำลังควบคุมนายอยู่หรือเปล่า
อืม ฮะ เออ ก็วนอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ อ่า ไง
ว้า เธอทำลายเครื่องมือฉันพวกเอเลี่ยนต้องควบคุมนายอยู่แน่ๆใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่พวกเรามาเพื่อช่วยนะ
แน่ใจนะ
ใช่ครับพวกเราเป็นเพื่อนคุณ
โอ้ โอเค เฮ้ย
กลับมานี่นะเดี๋ยว
มาช่วยด้วยพวกเอเลี่ยนจะจับฉันล่าช่วยด้วย
ฮะเฮ้ย
เออพวกนายทำอะไรอะฮะ
เออเรากำลังพยายามช่วยเขาอยู่
เขาพยายามจะทำร้ายฉันน่ะ
ปล่อยเขาไปเดี๋ยวนี้นะ
ไงเขาหนีไปแล้วอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ทุกคนโปรดฟังทางนี้ปูแก่ๆขี้หลงขี้ลืมใส่หมวกเป่าผมเกิดพลัดหลงถ้าใครเห็นโปรดแจ้งด้วยมีรางวัลให้กับผู้ที่พบเห็นนะครับและให้ข้อมูลแก่ตำรวจจะมีรางวัล
เฮ้ยสแตนดูนี่ดิปู่ของเฮอร์แมนน่ะ
<laughs> เร็วเข้ารีบจับตาแก่เนี่ยแล้วไปรับรางวัลกันค่ะ
ไปให้พ้นจากฉันนะ
ใจเย็นคุณปู่พวกเราเป็นเพื่อนกับปู่นะ
นี่ฉันไม่ใช่ปู่เธอ
ผมรู้คุณเป็นปู่ของเฮอร์แมนน่ะ
เฮอร์แมนเหรอฉันไม่รู้จักใครชื่อเฮอร์แมน
งั้นล่ะไม่เป็นไรปู่ค่อยไปอธิบายให้เขาฟังหลังจากผมพาปู่กลับไปรับรางวัลก็แล้วกันเนี่ย
พวกเอเลี่ยนจะให้ค่าหัวฉันเหรอจะจับตัวฉันไปส่งพวกมันอย่างนั้นเหรอ
มาเถอะน่าอย่าทำให้มันยากนักเลยฮะ
โอ้ยากแน่ๆไอ้หลานชายฉันเนี่ยจะบอกให้กังฟูสายดำชนะถ้าเธอพยายามจะหยุดฉันไม่ให้ไปที่เครื่องย้ายมวลสารนั่นล่ะก็ถ้ากล้าก็เข้ามาเลย
เครื่องย้ายมวลสารอะไรอ่ะ
เธอรู้นะว่าฉันพูดถึงเรื่องอะไรเครื่องย้ายมวลสารที่ลำเลียงพวกปูไปให้พวกเอเลี่ยนนะสิ อย่ามาทำไก่
เฮ้ยเขาต้องหมายถึงไอ้เครื่องดักปูเก่าๆนั่นแน่เลยล่ะสแตน
ใช่ และถ้าเราจับเขาเข้าไปในนั้นได้ เราก็จะสามารถเอาเขากลับไปส่งตำรวจได้ แล้วก็จะได้รางวัล ใช่ แน่นอนคุณปู่ ผมเคยเห็นเครื่องย้ายมวลสารนั่นน่ะ
รู้เหรอ
แน่นอน เดี๋ยวผมจะพาปู่ไปไปไป
เครื่องย้ายมวลสาร อย่าเข้าไปใกล้นะเด็กๆฉันรู้วิธีทำลายมันเดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการล่ะไอ้เครื่องนั้นน่ะมันไม่ได้ใช้งานตั้งแต่ผมเกิดแล้วไม่อันตรายอะไรหรอก ขึ้นมาสิปู่หนุกนะ ดึงดึงดึง
เฮ้ยนึกออกแล้วฉันเคยมีเตียงสปริงแบบนั้นน่ะตอนที่ฉันยังเด็กอยู่
ขึ้นมาเลย
เย้
เฮ้ยดันปู่ไปใกล้ๆกับหลุมสิเขาจะได้หล่นลงไป
จริงสินะ
โอ้ฉันชอบกระโดดจังเลยวิ
อันนี้เนี่ย
โอ้ โอ้ย
จับได้แล้ว โอ้ย เฮ้ย เราถูกจับแล้วอ่ะ
โอ้ยเอเลี่ยนจับพวกเราได้แล้ว
อยู่ไหม
ปูโม
ปูครับ
ปูโม
ปูโม
ใครก็ได้ช่วยด้วย
นั่นมันสแตนกับลิงนี่
มาเร็ว
คุณปู่ ไม่ต้องห่วงครับปู่ผมจะรีบเอาปู่ออกมาให้ได้
นายเป็นใคร
ก็ผมเอง Agent X
Agent X ฉันรู้แล้วว่านายต้องมาเราต้องช่วยเด็กๆที่น่าสงสารพวกนี้จากพวกเอเลี่ยน
นะ
เอเลี่ยน
บอกแล้วว่าพวกมันจะมา
แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย
ฉันจัดการพวกเอเลี่ยนเองนำช่วยคนอื่นเถอะไป คุณปลาไหล อ้าวเชลดอนว่าไงผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณครับคุณช่วยไปไล่เอเลี่ยนตัวนั้นได้ไหมครับ
สบายมากเว็บ
กับกับคุณปู่จับมือผมไว้
ก่อน
เออเอาอ่ะ โอ้ย จุ๋ย
นี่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 โอ้ย
เอเลี่ยนเจอพวกเขาแล้ว
ไม่ ไม่ไม่อย่าอย่า อย่าอย่าเอาฉันไปจับปูนี่ไปดีกว่า
เฮ้ย
เอา
เอ๊ะ
นะเอเลี่ยนหนีเร็ว
ได้เป็นอะไรหรือเปล่าเฮอร์แมน
ฉันไม่เป็นไรแล้วปู่ละครับ
เออเออเออนั่นมันอะไรเนะมาอยู่บนหัวฉันได้ไงนายต้องเป็น spy แน่ๆเลยนายทำงานกับพวกเอเลี่ยนใช่ไหมลูกชายฉันอยู่ไหนเนี่ย Agent X อยู่ไหน
พ่อผมเองครับค่ะเอาแต่ช่างมันเถอะปู่อาจจะจำไม่ได้ว่าผมเป็นใครแต่ผมจำได้ว่าปู่คือปู่ของผมครับแล้วผมก็รักปู่มาก
นายไม่ใช่ Agent X เหรอแล้วนายเป็นใคร
ไม่ใช่อะครับ ผมเฮอร์แมนผมเป็นหลานปู่ครับ
แล้วเรากลับบ้านได้หรือยังเนี่ย
กลับเลยครับป่ะ นักดาบเอเลี่ยนกินหอยกลับไปแล้ว ตาปู่ครับ
โอ้ฉันจำวิธีเล่นเกมนี้ได้แล้วล่ะ
ปู่เล่นได้สิครับเมื่อกี้ปู่เลือกเดินได้ดีทีเดียวตาผมแล้วครับ
<laughs> บางทีถ้าปู่แก่ขึ้นมากๆความสามารถในการจำและคิดอะไรที่ซับซ้อนนั้นก็จะน้อยลงเราเองก็อาจจะต้องใส่ใจกับพวกเขาให้มากขึ้นและก็รักเขาให้มาก
ๆฉันชนะแล้ว
ปู่ชนะครับมาเล่นกันใหม่เถอะ
และดูเหมือนว่าเฮอร์แมนจะได้รู้จักคำว่าเห็นอกเห็นใจกันบ้างแล้ว เขาไม่ได้แค่สงสารคุณปู่แต่เขายังลดทิฐิของตัวเองและทำให้คุณปู่มีความสุข นั่นแหละคือการเอาชนะอย่างแท้จริง